สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาทำ reaction ค่ะทำ reaction เอ็ม วี เพลงใหม่ของ Atlas นะคะ ก็คือเพลงคุยแก้เหงา Mister Lonely ตื่นเต้นกับคอนเซปต์ของ comeback ในรอบนี้มาก รู้สึกว่างานดีมากแบบคอนเซปต์น่าสนใจใช่ไหมคะ แล้วก็แบบ อะไรอะเพลงรู้สึกว่าแนวเพลงอะน่าสนใจมาก แล้วรู้สึกว่า mass แน่ ไม่รู้แหละ mass แน่ <laughs> โอเค ไปดูกันเถอะค่ะ อู้
All right, ladies and gentlemen, here comes the moment we've been waiting for. With the supergroup everybody's talking about right now, and they're here with us to perform the newest release and, of course, a future hit,
คือ
Mister Lonely.
เท่จริง
Let's give it up for Atlas!
คอนเซปต์ โอ้ ชอบ น้องแนทตีกลองเหรอ จริง
แบบนี้ก็ได้ก็ไม่ต้องถามก็ไม่ต้องชัดเจน
เออ
แบบนี้ก็ได้แค่คุยกันทุกๆวันแค่นั้นเอง
ผู้ชายอกหัก เออ
จะใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรคิดว่าไม่ได้จำเป็นแล้วไม่ทำไรก็กลายเป็นฉันคิดไปเองจากคนที่พูดไม่เก่งต้องไปหาเรื่องคุยเพื่ออยากให้เธอยิ้มได้
ชอบ มือเบส
Oh baby อยากกอดแค่ไหนก็ได้ได้คิดทำตัวสนิทไปวันวัน
คือเออบอยทีเจมาก
คุยของเธอเท่านั้นฉันก็ลืม ไป
Oh my god
รบกวน Hey don't you worry มากมาย I'm so so sorry ไม่รู้จะห่วงทำไม
โอ้ยน้องแนทน่ารัก เออหล่อ
ก็เป็นแค่คนที่เธอคุยแก้เหงา
แล้วแบบ เอ็ม วี สีแบบขาวดำ เอ้ย มีวงมีวิง เอ้ย
ก็ว่าไม่ได้คิดแต่ใจมันยังแอบคิดก็ชอบทำตัวสนิทชอบเข้าไปใกล้ชอบเข้าไปชิด พยายามจะหาเธอตอนเช้ากลางวันและทุกๆคืนแต่เลยไปแล้วไงว่าเธอคงอยู่กับคนอื่นโทรมาได้ทุกวันอยู่แค่ไหนก็ยังไม่หลับ
ชอบ อืมเออวินดีมาก มาก
If you wanna go out to call ไป
ๆโตไวมากลูก
club What can I do อย่าให้มากเกิน But I'm missing you แต่ก็เป็นแค่คนคุยของเธอ
โห
ที่พูดไม่เก่ง
โหโหโหเกินเรื่อง
ต้องไปหาเรื่องคุยเพื่ออยากให้เธอยิ้มได้ อยากกอดแค่ไหนก็ได้ได้คิดทำตัวสนิทไปวันวันเป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้น
คือท่อนฮุกดีมากอะ บ้าไปแล้ว
ฉันก็ลืมไป รบกวน Hey don't you worry มากมาย I'm so so sorry จะห่วงทำไม
คือต้อง mass อะ คือจะ mass ไหมไม่รู้แต่ต้อง
เป็นแค่คนที่เธอคุยแก้เหงา
mass ชอบ โอ้ เปลี่ยนชุดหรือเปล่า ไม่หรอ เปลี่ยนชุดโอ้ เปลี่ยนจริงเพราะเห็นแขนเสื้อเอเลี่ยนอะ
อยากกอดแค่ไหนก็
โอ้ยก็ อินเทอร์เน็ต ขอร้อง กำลังแบบ peak เลยอะ ขอโทษนะคะ
ได้คิดทำตัวสนิท
เออ คือแบบเหตุการณ์เดียวกับตอน React โฟร์ Eve บัม บัมไลกะบิงอะ แปลว่าอะไร mass ชัวร์
ไปวันวันเป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้
โอ้ยดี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 
น ฉันก็ลืมไป
โอ้ยแต่งตัวแบบนี้แล้วหม้ออ่ะ
มากมาย So so sorry
พี่ไนท์เหมือนบินลงมาไม่เหมือนเดินลงมา
เป็นแค่คนที่เธอคุยแค่
เท้าไม่ติดพื้นละ
Yeah.
สวยมากอ่ะ
Let's go.
คุณ
มากกว่าคนสนิทแต่เธอไม่คิดว่าแฟนแต่มากกว่าเพื่อนสนิทแต่เธอไม่เรียกว่าแฟนต่อให้ความรักแค่ไหนแต่เธอไม่เรียกว่าแฟน
ชอบเสียงมิออน ชอบ
Wow, that was the most wonderful show I've ever seen.
คุณจิร ดาสวย
At last, and their song, Mister Lonely.
มาก
Well, that's all for tonight, but please don't forget to tune into our show because
คือคือชอบ โทนสี เอ็ม วีด้วยแบบ
four Eve will be here next time. Don't miss it. Well, thank you so much for watching.
อะไร โฟร์ อีฟนะ
Bye.
โอเคค่ะ เมื่อกี้นะคะ มันก็ได้ตัดไปเองเพราะว่าเมมเต็มนะคะ แต่ว่าเคลียร์แล้ว เพราะว่าอะไร เราจะดูอีกรอบ ชอบมาก คือจะบอกว่าชอบท่อนฮุกมากๆเลย แล้วก็แบบ เอ็ม วี ก็ดูสบายตานะ อีกรอบ <laughs> ไม่ค่อยได้ดูท่าเต้นนะเมื่อกี้ มัวแต่แบบ พูดเยอะ
All right, ladies and gentlemen, here comes the moment we've been waiting for. With a supergroup everybody's talking about right now, and they're here with us to perform the newest release and, of course, a future hit, Mister Lonely.
สวย มากเลย
Let's give it up for Atlas!
อืม ชอบมือกลองค่ะ
แบบนี้ก็ได้ก็ไม่ต้องถามก็ไม่ต้องชัดเจน
คือแบบ feel กามิกาเซ่มากอะคือพูดตรง
แบบนี้ก็ได้แค่คุยกันทุกๆวันแค่นั้นเอง
ๆแบบมันเป็น feel เหมือน
จะใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรคิดว่าไม่ได้จำเป็น
ฟังเพลงยุคนั้นอะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ติ่งขนาดนั้นแต่ว่าแบบ
แล้วไม่ทำไรก็กลายเป็นฉันคิดไปเองจากคนที่พูดไม่เก่ง
เออ เป็นแบบแนว mass mass
ต้องไปหาเรื่องคุยเพื่ออยากให้เธอยิ้มได้ Oh baby อยากกอดแค่ไหนก็ได้ได้คิดทำตัวสนิทไปวันวันเป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้นฉันก็ลืมไป รบกวน Hey don't you worry มากมาย
มือกีตาร์เขาไม่เล่นแล้วนะคะ
Sorry รู้จะห่วงทำไม
เขาร้องเพลง หยอก
ก็เป็นแค่คนที่เธอคุยแก้เหงา
เฮีย
ก็ว่าไม่ได้คิดแต่ใจมันยังแอบคิดก็ชอบทำตัวสนิทชอบเข้าไปใกล้ชอบเข้าไปชิด
ชอบชอบเสียง
พยายามจะเข้าเธอตอนเช้ากลางวันและทุกๆคืนแต่ลืมไปแล้วไงว่าเธอคงอยู่กับคนอื่นโทรมาได้ทุกวันอยู่แค่ไหนก็ยังไม่หลับ
โอ้ ดี
If you wanna go out จะขอสาไปพาได้กลับ So what can I do อย่าอย่าให้มากเกิน But I'm missing you แต่ก็เป็นแค่คนคุยของเธอ
ชอบเสียงน้องเออร์วินมาก
ที่พูดไม่เก่ง ต้องไปหาเรื่องคุยเพื่ออยากให้เธอยิ้มได้ อยากกอดแค่ไหนก็ได้ได้คิดทำตัวสนิทไปวันวันเป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้
เพลงดีจริงติดแน่เลยอะ
น ฉันก็ลืมไป รบกวน Hey don't you worry มากมาย I'm so so sorry จะห่วงทำไม ก็เป็นแค่คนที่เธอคุยแก้เหงา
เพลงนี้ก็คือไม่คิดว่าจะเต้นได้เบอร์นี้แบบตึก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 อย่างเงี้ยแบบจะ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  เออก็เอาเรื่องอยู่ ชอบชอบซีนนี้ feel เหมือนเวทีแข่งเต้น ชอบชุดด้วยอะ
อยากกอดแค่ไหนก็ได้ได้คิดทำตัวสนิทไปวันวันเป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้
เด่นมากพี่จูฮี
น ฉันก็ลืมไปไม่รบกวน Don't you worry มากมาย I'm so so sorry รู้จะห่วงทำไม ก็เป็นแค่คนที่เธอคุยแค่เหงา Yeah.
โอ้ดี
Let's go. เป็นมากกว่าคนสนิทแต่เธอไม่คิดว่าแฟน เป็นมากกว่าเพื่อนสนิทแต่เธอไม่เรียกว่าแฟน ต่อให้คุยมากแค่ไหนแต่เธอไม่เรียกว่าแฟน
โอ้ยชอบท่านี้อ่ะ ที่ภูมิทำแล้วมันดูแบบ จะล้ม <laughs> คนสีสวยจริงนะ
Wow, that was the most wonderful show I've ever seen.
ว้า ว
At last, in their song, Mister Lonely.
จริงๆ เราก็เลือกหมวกมา
Well, that's all for tonight, but please don't forget to tune into our show because four Eve will be here next time.
แบบ เผื่อ มันเข้าธีมไหม
Don't miss it.
โฟร์อีฟ next time
Well, thank you so much for watching. Bye.
อยากกอดแค่ไหนก็ได้ได้คิดทำตัวสนิทไปวันวัน
นะคะ มันเป็น feel แบบ feel แบบอกหักเต้นๆอะซึ่งแบบเวลาเราติ่งเกาหลีอะวงที่เราติ่งก็ชอบอย่างเงี้ย เนื้ออกหักแต่แบบเต้น แล้ว beat มันแบบ beat มันน่าแบบ อย่างเงี้ย get ว่าแบบ อยากดูอีกรอบเพราะ เพลงดี คลิปนี้กี่นาทีเนี่ย แต่แบบ รู้คือคือนอกจาก hook ที่แบบชอบมากแล้วใช่ปะก็ คือคือ hook มันแบบ hook มันมีความ mass ในตัวเองเข้าใจปะ เป็นเพลงเอ้ยมันเป็นแบบ คือได้ยินปุ๊บเรารู้เลยว่าแบบ ปัง <laughs> เวอร์อะแต่ว่าแบบมันดีจริงมันดีจริงถูกจริตเราด้วยแหละเออแต่ว่าแบบชอบท่อน ชอบท่อนแรปด้วยที่แบบแรปไลน์ติดๆกันอะแรปไลน์ไหม <laughs> คือตรงเนี้ย
คิดทำตัวสนิท
ไม่ใช่ ก่อนที่จะแบ่งสี่ช่องคือชอบตรงที่ เสียงแต่ละคนตอนแรปแล้วรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ของตัวเองแบบ พูดคล้ายๆตอนโฟร์อีฟเลยแต่ไม่คือ คือเหมือนแบบเสียงเขาอะ มันคือเหมือนเขาแรปแล้วมันมีความเป็นตัวเองอยู่ในในแบบของแต่ละคนอะ <laughs> พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย
ก็หัวไม่ได้คิดแต่ใจมันยังแอบคิดก็ชอบทำตัวสนิทชอบเข้าไปใกล้ชอบเข้าไปชิด พยายามจะเข้าเธอตอนเช้ากลางวันและทุกๆคืนแต่ลืมไปแล้วไงว่าเธอคงอยู่กับคนอื่น
เนื้อเสียงด้วยแหละ เนื้อเสียงไม่เหมือนกันมันก็เลยแบบ
โทรมาได้โทรกลับอยู่แค่ไหนก็ยังไม่หลับ
ไม่แบบ มันไม่ซ้ำไม่เบื่อ
So what can I do เธออย่าให้มากเกิน
เออแล้วแล้วคือแบบเมื่อกี้แรปแล้วพอแรปเสร็จมาร้อง <laughs> ก็คือแบบ ทำได้ดีมากคือเรา ชอบนะเราเราชอบมากอะ หมายถึงชอบชอบเสียงเขาตอนที่แบบร้องเพลงด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตู้ก็คือมิวออน ฟังฟัง
ง่ายว่าเธอคงเยอะกับคน
ตอนแรปเสียงเป็นแบบเนี้ยแต่ว่าตอนร้องคือเสียงเปลี่ยนเลย มันแบบนุ่มขึ้นเลยอะ เสียงเออร์วินด้วยเสียงเออร์วินตอนร้องคือแบบนุ่ม ฟังแบบสบายหูมาก ดี ดูกันเถอะ <coughs> คนเยอะนะเนี่ย ชุดขาว อุ๊ยดี แต่คือความว้าวอย่างหนึ่งของแอดของ ATLAS คือ คือจะมีเออร์วินที่สูงที่สุดแต่แบบ คือไม่ได้ดูแบบ ไม่เข้ากับคนอื่นอะคือมันกลมกลืนกันมากคือแบบ คือคนทำบล็อกเก่งมาก อู้ แฟนชาน บอกเป๊ะมากนะ คนจีนที่สุด เคยคิดว่าจะเต้นแต่ไม่ได้แกะสักทีนะคะ <coughs> ชอบ blocking อะแบบ คือบล็อกอะสวยอยู่แล้วแต่ว่าแบบชอบที่แบบ ATLAS เต้นออกมาได้เคลียร์มากอะแบบ block balance มาก ดีมาก มันแบบมัน clean อะ คือเรื่องเต้นเนี่ยคือแบบรู้สึกว่าเห็นค่อนข้างชัดว่ามีการพัฒนา กำลังมองว่าเขาร้องสดหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้รู้สึกว่าเสียงมันไม่เหมือน audio คือโชว์ยาวมากมาก อุ้ย part solo ก็ว่าทำไมมันยาวกว่าปกติ อู้เต้นเยอะมากเลยอะ <laughs> เหนื่อยแทนแล้วคือมีอีกสองเพลง ยอมแล้ว ไปดูอะไรอีกอะเมอะไรนะโรเลอู้เอาอันนั้นไปไปเล่นด้วยเออหมายถึงไปโชว์ <coughs> ลอเลลอเลแต่บอกเพลงเนี้ยคือรู้สึกว่าโหดมาก สลับเยอะมากอะสิบสี่นาทีแล้วอืมเล่นกับคนดูหนึ่งคนล่อเลยล่อเลย มีงงๆนิดนึง อืม อ๋อ เออวิ่งจับไมค์คือร้องสดจริง จริงปะ เต้นขนาดเนี้ยนะ เต้นขนาดนี้แล้วร้องสดเหรอ โอ้ยชอบท่านี้หัวใจ โอ้ยมีความแบบทุกทีทุกที แฟนชาน คือ blocking โหดจริงดูดิ คือวิ่งอ่ะคือพูดเลยว่าวิ่งอ่ะ แล้วคือเวลาบล็อกโหดๆอ่ะมันจะไม่ได้เหนื่อยเพราะเต้นมันเหนื่อยเพราะเปลี่ยนบล็อกเว้ย แบบบล็อกแบบวิ่งอ่ะ ไกลอะไรอย่างงี้ แบบขยับตลอดอะ เปลี่ยน pattern แบบล้านแปด โหดจริง น่ารัก น้องแมว เหนื่อยแทนเด้อ ไปไปอีกเพลงหนึ่ง เดี๋ยวเมมจะเต็มอีกรอบแล้วจ้า คิดว่าชุดใหม่แสงเปลี่ยน เพลงที่ ทำให้เราเสียอาการ อืมแฟก คือพี่ไนท์เวลาเต้นแล้วดูตัวเบามากเลยเหมือนแบบคือแบบ footwork เขาอะ <laughs> มันเหมือนแบบ แตะแตะพื้นเฉยๆอะเข้าใจว่ามันแบบ ชิว
ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่จะสวยงามที่จะงดงามรอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้าเพราะดวงตาของเธอสวยกว่า
ๆดีเลยได้ น่ารักอะ เปลี่ยนบล็อกเยอะจริง ยิ่งบล็อกเยอะยิ่งจำเยอะเหนื่อยนะ <laughs> ก็คือต้องซ้อมเยอะมากอะ ไม่ซ้อมก็จำไม่ได้ เก่ง
ที่ได้พบเธอ
อืม
มองดาวบนฟ้าเพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า
<laughs> อะไรไม่รู้ หมายถึงแบบ ขนาดเพลงที่แบบชิวๆ <laughs> หยอกหยอก มันจะบอกว่าท่ามันก็คือ อืม ท่าก็คือ อืม ก็ไม่ได้ชิลเบอร์นั้นนะ เก่งมาก แอตลาส เติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ <laughs> ประโยคฟังดูแปลกๆ โอเคเวิร์นเวอร์อีกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปของเรานะคะ ก็ถึงจะไม่ค่อยได้มาทำนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังเข้ามาดูอยู่นะคะ อืม เราก็เป็น แล้วก็เหมือนเดิมคงคอนเซปต์ React ที่ไม่ได้ให้อะไรกับคนดูเลยยกเว้น React นะคะ อยากบอกว่า ATLAS เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนก็คงเห็นเนาะแบบ เออ ดีใจที่แบบ มีความพัฒนา มีการพัฒนาขึ้นแบบว่า คือตัว mem ตัว member เองอะก็พัฒนากันอยู่แล้วแบบทีมงานอะไรเงี้ยที่แบบสร้างสรรค์ผลงานดีๆก็คือแบบเออ อันนี้ก็คือเป็นส่วนพัฒนาที่แบบมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาใช่ปะแต่ว่าแบบ พัฒนาในอีกความหมายหนึ่งที่หมายถึงก็คือเหมือนแบบ ก็คือเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้ ก็แบบดีใจแล้วก็ขอให้มีคนรู้จัก ATLAS แล้วก็มารัก ATLAS เพิ่มขึ้นอีกเยอะๆนะคะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย